สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ วันนี้เราตื่นแล้ว พี่น้อง วันนี้เราเมื่อคืนเรานอนที่ที่ไหนนะครับท่านนครินทร์ครับ
สวนของพ่อโฮมสเตย์จ้ะ
นั่นเลยครับ สวนของพ่อโฮมสเตย์นะฮะ เรานอนเต็นท์กันนะครับ สามหลัง โอ้บรรยากาศดีมากพี่น้องนะ สวนของพ่อโฮมสเตย์ที่ อ่าบ้านอะไรนะ เอาเข้า Google Map มาแล้วกันนะพี่น้องนะ ก่อนขึ้นภูลมโลฝั่งของอำเภอด่านซ้ายนะครับ โอ้บริการดีมากเลยนะฮะ ไปดูบรรยากาศกันนะครับ เราก็ได้เต็นท์นี่แหละ <laughs> สามหลังนะฮะนอนใครนอนมันนะฮะแต่ก็ดิ้นซะเหลือเกินคนกลางเป็นไงบ้าง
อากาศดีครับ
ทำอะไรเราขย่มทั้งคืน
ขย่มดิ
ฮะ
เด็กมามีเด็กมานอนด้วยอยู่
ผมบอกแล้วมันเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่ ขย่มอะไรนักหนา
เตียงสปริงเนาะ ลองท่านลองดูเตียงสปริงรู้จักไหมเนี่ย
เออ ใช่ครับมันเป็นพื้นไม้ไผ่นะพี่น้องนะโอ้ขยับตัวนิดเดียวมันก็ลั่นแล้วนะ
เฮ็ดอย่างมาได้
ท่านเนี่ยขยับทั้งคืนเลยแล้วขยับทำอะไรนะฮะ เมื่อคืนก็
อุ้ยหนาวเว้ย
ปาร์ตี้กันอยู่ฝั่งโน้นนะกองไฟโอ้ยสุดยอดเลยเมื่อคืนปาร์ตี้สนุกสนานนะครับ meeting นะเป็น meeting เล็กๆของพวกเรานะครับ <laughs> ทีมงานตลาดประตูน้ำนะฮะศูนย์การค้าประตูน้ำร้อยเอ็ดนะครับทีมผู้บริหารนะฮะ นี่กินเลยนะฮะบรรยากาศล้อมรอบด้วย ด้านข้างน่าจะเป็นคลองนะครับเป็นคลองเนี่ยกำลังขุดลอกอยู่ เขาจะทำโฮมสเตย์เพิ่มอยู่ว่างั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่า ฝั่งแคมปิ้ง <laughs> ไม่อะไรกันเนี่ยตอนนี้นะครับ อ้าวรถเปียกหมดเลยครับ
หมอกเยอะมาก
หมอกจัดหมอกจัดนะ โอ้ไม่ได้เก็บเสื้อตาย <laughs> เอออยู่ในร่มไม้อยู่โอ้โชคดีไปนะ ลืมเก็บเสื้อเมื่อคืนครับ ถ้าเอ๋ที่วันอาบน้ำหรือเปล่า เมื่อคืนเราเหมาเลยนะฮะเหมาโฮมสเตย์ทั้งหมดเลยนะเมื่อคืนนะฮะทีมเรานะฮะ นี่เลย บ้านสวนของพ่อนะครับ แนะนำเลยนะตรงนี้นะฮะ
เต็นท์เขาทำดีมาก
เรามากันห้าคันครับ
มีที่นอนนุ่มๆแล้วก็
ห้าคันแล้วก็มาอีกหนึ่งตู้นะ มาหนึ่งรถตู้แล้วก็มอเตอร์ไซค์ห้าคันนะครับวันนี้นะฮะ นอนเต็นท์เมื่อคืน
สุดยอดครับ
ตั้งแต่นอนเต็นท์มาครั้งนี้
นอนสามสามครั้งอ่ะ ครั้งนี้สุดยอดเลย
อ่า
บอก บรรยากาศดี
<laughs> ครั้งที่แรกไปนอน โดนฝนเนาะ
บ้านรักไทยถูกฝนเต็มๆร้อนหนัก
อ่า ครั้งที่สอง <laughs> มาครั้งนี้โอเคนะ
ๆนะครับ
บรรยากาศดีมากนะ
ครับ ยอด
แล้วก็ทางรีสอร์ทก็บริการ
บริการดี
ดีมากเลยบอกเลยดีมากเลยนะฮะ
ดีมาก บอกญาติๆมาเที่ยวได้เลยครับ
ตื่นมาตอนเช้านะ ก็นั่งผิงไฟกันนะครับโซนนู้นนะครับ สร้างความอุ่นร่างกายก่อนจะเดินทางต่อนะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตโดบก่อนนะครับ
เอาถึงกับต้องไข่ต้มเลยเอ้ยไข่ลวกเลยวะครับ หนักขนาดนั้นเลยครับ
หนักดื่มหนักนะ
เมาใช่ไหมครับ
<laughs> ดื่มหนักครับ อย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เออ ดื่มหนักจนต้องถึงกับโดบไข่ต้มนะฮะไข่ต้มไข่ลวกนะครับ
ไข่ลวกไข่ลวกไหนอ่ะ
ในโซนนี้นะฮะก็จะเป็นแปลงผักแปลงผักนะครับ สวนของพ่อนะฮะโฮมสเตย์นะฮะโอ้มีผัก เกือบทุกชนิดเลยนะครับเท่าที่มองดูนะฮะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นที่พักของเราเมื่อคืนนะเต็นท์สามหลังเลยนะครับด้านล่างเป็นแปลงผักแล้วก็มีสะพานเดินนะครับโอ้แจ๋วเลยนะฮะใช้ได้เลย ห้องน้ำดีมากห้องน้ำสะอาดนะครับแล้วก็ทางโฮมสเตย์ก็บริการดีนะครับสายฟงสายไฟถึงหน้าเต็นท์เลยนะฮะ สุดยอดมากเลย
ร้อนแล้วนี่ บนนี่เหรอ
ผักที่เรากินเมื่อคืนกับอาหารก็ที่นี่หมดเลยนะฮะ
ใช่ครับนี่ครับปลูกเอง
สวยอ่ะต้นหอมก็โอ้โหเบ้อเร่อเลย
ยังงามเลย
เออ ต้นใหญ่เลยนะครับพี่น้องนะ ปลูกทุกอย่างจริงๆนะครับสมกับชื่อสวนของพ่อนะฮะ
น้ำก็ร้อนจริงๆ ร้อนไหม ไม่ร้อน เป็นไข่เลย เนี่ย
อ้าวอ้าวอันนี้คืออะไรครับ present มาหน่อยฮะ
อันนี้
ขิง
อันนี้กระชายผงครับ
เนาะไปใส่ขิงขิงขิงโอ้
ใช่ครับอร่อยเออขิงโอ้
นี่แหละครับ สวนของพ่อโฮมสเตย์ขิงผงนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกสามสามสองหนึ่งเก้าห้า
ปั่น ปั่นหัวขิงแล้วเอาน้ำมันมาเคี่ยว
อ๋อ
คนจะเป็นผงเนี่ยเขาบอก
เคี่ยวผสมใส่กับน้ำตาลแล้วก็เคี่ยวจนกว่าจะเป็นผง
เอาหัวขิงมาปั่นปั่นแล้วมาเคี่ยว
ก็เมื่อคืน
มาบด เดี๋ยวงงวะ
ปั่นเอานะปั่นแล้วก็บิดเอาน้ำมันค่ะเอาน้ำขิง แล้วก็ผสมกับน้ำตาลแล้วก็ไปเคี่ยวจนกว่ามันจะแห้งแล้วก็จะเป็นผง
โอ้ทำนานแล้วเนี่ยจะได้
สรรพคุณตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรครับ
ช่วยขับลมค่ะช่วย
ขับลม
อ่า
ทำให้ร่างกายอุ่น
แต่ไม่มีความลดความอ้วนนะ
แล้วก็ ลดไขมันได้ด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้อะไร
นั่นแล้วพี่ลงเนี่ยใช้ได้เลยนั่นนี่นะ เออนี่อันนี้โดยตรงเลยนะฮะ
ไขมันเยอะ
พร้อมแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไขมันมากกว่าเนื้อนะพี่น้องนะ
เรื่องห่วงหรอก
ดูครับเขย่าทีโอกับเพื่อมทั้งตัวนะฮะ วันนี้พี่ลงจะไปกี่ซองครับเบื้องต้นที่เราจะไปทดสอบกัน
พอแล้ว แม่ขายยังไงครับเนี่ย
สามสองร้อยกันจังหวะ
อ่า
สามร้อยห้าสิบ
สามสองร้อย
ถ้าซื้อสามซองเลยแม่ลดได้เท่าไหร่ครับ
เหลือร้อยห้าสิบพอ
สองซองห้าร้อยไปแม่หักตัว
คุณแม่ไม่พูดนะฮะแต่ต่ออะไรนักหนาไม่บอกงี้นะฮะ
มันทำยากนะ
เออนั่นเห็นไหม
แม่ ทำไมมันสองสีอะครับ ถามแม่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหลานสาวแม่โกหก
ไม่ใช่ซองมันเหรอ
ไม่อันนี้ทำไมเข้มกว่าแล้วทำไมอ่อนกว่าดีอ่ะ
มีใส่น้ำตาลด้วย
เนี่ยอันนี้ใส่น้ำตาลเยอะกับน้ำตาลน้อยหรอ
ไม่ อันนี้เราไม่ได้เข้าเครื่องปั่น อันนี้เอา เราร่อนแล้วก็เอา มันที่มันเป็นก้อนๆน่ะเอามาปั่นปั่นกับตัวนี้นะ
อืมเครื่องปั่น
มาปั่นก่อนแล้วก็มันออกไปเป็นขาว นี่เราเอากระชอนร่อนร่อนร่อน
อ๋อ
ไม่ได้ปั่น
ไม่ได้ปั่น สีมันเข้ม นี่เราปั่นมันสีมัน ขาว
แต่ว่าอันนี้สีสวยสีมันเหมือนเหมือนน้ำอ้อยเนาะ
อืมเอาไปลองอืมครับครับ
ก็สรรพคุณเหมือนกันนะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแตกต่างที่สีนะครับ
เหมือนกัน เหมือนกัน
อ่าใครชอบเวอร์ชันขาวก็เลือกเอานะใครชอบแดงก็เอาแดงนะฮะ
ห่อห่อนึงคือได้ใช่เหรอเนี่ย
ท่านศักดิ์ชอบขาวหรือแดงครับ
ขาวขาวขาวครับ
ห่อนึงครับ
ชอบขาวใช่ไหมครับโอเคนะฮะ
ครับแดงก็ชอบครับ
ซองซองนี้มันครึ่งโล
ได้ทุกอย่างครับ
พูดถึงอะไรเนี่ยครับพูดถึง
ได้ละ
เดือนนึงครับขิง
ขิงไม่ใช่เหรอครับเออก็นั่นแหละนะ
หมู
อ่าง
อยากจะได้ต้องทำยังไงครับ
ถ้างั้น ต้องต้อง add ไลน์กันไว้เวลาสั่ง
add ไลน์ใครครับ
น้องบิวครับ
ไหนครับต้องอยู่ไหนครับ
น้องบิวคนนี้ครับเนี่ย
ตายตายเลย
โอ้กำลังทำกับข้าวนะ
น้องคนนี้น่ะเป็นคนส่ง
ครับ
โอ
อ๋อเนี่ย
แม่คนคนนี้
้
น้องคนนี้เป็นเจ้าของ
ใช่ไหมโอ้พอดีนะน้องแม่เดี๋ยวผมเอาเลยแม่ แต่ว่าต้องขออนุญาต add ไลน์ไว้ด้วยนะแม่เวลาสั่งกินดีมันไม่ต้องวิ่งมาไงแม่
จ้า
ครับได้อยู่เนาะ
พี่พี่ไอเมย์น้องก็ชื่ออะไร
เออ
ฮะ
น้องบิวครับ
น้องบิวบิวเมย์เนาะ
ครับ
เออ
ไม่หรอกมันดีตรง
เอาคอมเมนต์เลยครับคอมเมนต์เลยครับคอมเมนต์เลยครับ
คุยไปคุยมาก็มาเจอคนบ้านเดียวกัน
ครับผม
เจ้าของก็คน
มานี่เรา
คน
อ่ามันจะอบอุ่นมากนะเพราะว่าพ่อคุณแม่ก็ต้อนรับ
เป็นกันเอง
เป็นกันเอง งวดหน้าแกบอกว่ามาสองวันคิดวันเดียว ก็อยากให้อยู่นานๆนะอยากให้อยู่นานๆเพราะว่า
ผมเชื่อแล้วว่าลีซี่มันช่วยได้เยอะเลย
แกจะทำข้าวหลามให้กินหลามไก่หลามปลาหลามอะไรที่เราไปกินอะเนาะพอดีสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาพ่อเขาอยู่น่านไง พอดีเจอกับเฮียบอยก็อยู่เชียงใหม่อู้อู้กะอู้กะ
ได้กันอู้เหนือได้เออเมืองเหมือนกันเมืองเหมือนกัน
โอ้เหนือ เออ ตอนแรกเออตอนแรกเราก็นึกว่าเออพอดีเจอกันแล้วโอ้ไม่ลินเล่าให้พ่อบ้าง เออ
พูดพูดแต่พูดอะไร
คือก็
แต่ดีจริงแต่ดีจริง
ไม่ผมจะตี
พ่อสุดยอดเลยนะ
ครับ เพราะว่าโอ้เมื่อคืนเนี่ยพ่อกับแม่ก็มาดูแลอยู่เรื่องไหนยิ้ม
มาดูแลให้ลูกให้ลูกก็หัวใจให้พ่อ
ครับ
สวนของพ่อดีมาก
ผมก็รอกิน
กันเองที่
รอกินน้องวัวอยู่เนาะพอดีมันไม่ออก
ครับวันที่ห้า ที่ห้า
ด้วยความอบอุ่น ด้วยความอบอุ่นรอบเพียวๆไปหนึ่งปี
เออ น้องวัวไม่ออกก็จะออกคนนี้
แค่นี้มันใช่เพื่อนสุดท้ายนะ อยากจะต่อไป
แกต่อต่อไปด้วยนะ
แล้วทุกปีด้วยต้องมาทุกปีด้วย
ประทับใจประทับใจ
ไก่ไก่บ้านมาต้อนรับ
อ๋อไม่วันหลังเดี๋ยว
จะจำได้ไหมล่ะว่ากรุ๊ปไหนน่ะนะ
ก็ไว้
เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมโทรมาเลย
บอกว่าไปคนเชียงใหม่
พ่อทำอะไรหลามอะไรไว้นะ เดี๋ยวกับข้าวเดี๋ยวผมมาทำเองเตรียมเตรียมเตรียมไว้นี่ไว้ เออเตรียมวัสดุไว้ไก่บ้านไก่อะไรเงี้ยเออเดี๋ยว
เตรียมเตรียมอย่างไว้เตรียมปิ้งมาย่างมาเยอะเลย บอยครับ
แล้วพ่อชื่ออะไร
พ่อ พ่อเขียน
แต่ว่าพ่อแกหน้า
พ่อเขียนพ่อพ่อเขียนพ่อเขียน
พ่อหน้าคน